กั๊กกะกาวมาแล้วครับ อี พี นี้เราจะพาไปเมือง yamagata ในภูมิภาค Tohoku นะครับ จะพาไปชิมเนื้อ yonezawa wagyu ที่เขาบอกว่าติดอันดับ หนึ่งในสาม ของเนื้อญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว พาเดินเที่ยวเดินชมเมือง yamagata และชมแหล่งของกินในสถานีรถไฟ yamagata ด้วย จะเป็นยังไงตามไปชมกันนะครับสวัสดี เดย์ สองครับ ก็หนักหน่วงมากเมื่อวานนี้ สลบสลายเลยกว่าแต่กว่าจะได้นอนก็แบบดึกเลยอะเก็บของเตรียมของวันนี้เพราะว่าวันนี้เราจะไป yamagata นะครับ จะไปดูหิมะกันซะหน่อย เดี๋ยวตามไปดูกันแต่ตอนนี้มาที่สถานีรถไฟละ เราจะมาเทสรองเท้าใหม่กันนะฮะ อ่ะ คุณเอถือสิ พอดีเราไปสอยไปแล้ว
โอ้ย
ศึกษาข้อมูลมานิดนึงฮะ กลายเป็นว่าลื่นล้มเนาะ
เออ
มันก็ลื่นอยู่นะ รู้สึกก็อยู่อ่ะ
เออแต่ก็อืมก็ยังหนึบกว่ารองเท้าผ้าใบทั่วไปไหม
ก็เดินได้
เดินได้
เดินได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ลื่น
เออเดินได้ อ่า ไม่ใช่ว่าฝืดมากหนึบหนึบ
ไม่ถึงกับหนึบ
เออ โอเค
ใช้ได้อยู่
อ่ะโอเค ไป ต่อ อีกคู่ไหม
ไม่เอา พอแล้ว จะไปซื้อคู่อื่น อ่า นี่ก็หน้าสถานีตอนเช้า อ่า มีคนมาลอง มาลองรองเท้าเหมือนเรา <laughs> อากาศตอนนี้สององศานะ เช้าๆที่สถานีรถไฟเซนไดก็เงียบสงบดีครับ นั่งกันเพลินๆ แต่แค่แป๊บเดียวก็เป็นภาพนี้ครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เราลงมารอรถไฟนะครับ เที่ยวแปดโมงสิบแปด เป็นรถไฟเที่ยวไปไหนนะ
ยามางาตะ
ไปจังหวัด yamagata นะครับ เราจะไปดูหิมะกัน แต่ไม่ใช่ที่ yamagata นะ เราจะเลย yamagata ไปอีก เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ
จะมีไหม
นั่นดิ แต่บอกได้เลยว่าหนาวจริงเนาะ ของแท้ ควันออกปากเลย <laughs> ก็เดี๋ยวนั่งรอกันต่อไปครับ ไปกินข้าวเช้าที่ yamagata กัน yamagata อืม ทำไม ทำไมลิ้นพันกันก็ไม่รู้
落合はちじよんじゅうさんぷん、林はちじよんじゅうろっぷん。
สถานีนี้ก็เป็นเมืองออนเซ็นนะครับ มีคนลงกันเยอะเลย บ่อ outdoor คือน่าแช่มากเลยครับ ส่วน indoor ก็ดูดีมากเลย
ว้าว ว้าว รถไฟยังว้าว ว้าวว้าวเนี่ย
เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึง yamagata แล้ว นั่งรถไฟแบบว่าหวานเย็นมาก
เออ local
เออ ก็มาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปตามหา สิ่งแรกเลยคือ เนื้อ เนื้อย่าง Yonezawa Wagyu นะครับ เป็นเนื้อของเมืองนี้แหละ เมือง yamagata เขาบอกว่าติดอันดับหนึ่งในสามของของเนื้อญี่ปุ่น ว่ากันว่านะ
อืม
เออ แต่เราก็ไม่รู้จริงเท็จยังไง เราเคยกินแถวๆเนี้ยทีนึงแล้วแต่เราไม่รู้ไม่รู้ประวัติเลยเลย ตอนนี้เรารู้แล้วมันมีเนื้อโยเนซาวะ
อ่า
ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลองดู และมีอีกที่หนึ่ง อันนี้ก็ test ให้แล้วฮะ ร้านนี้ทงคัตสึอร่อยมาก หมูทงคัตสึร้านนี้อร่อยมากครับ เออ ก็แต่คงไม่ซ้ำแล้ว เดี๋ยวไปกินเนื้อย่างดีกว่า ไปกันครับ สำหรับร้านนี้นะครับ หาไม่ยากเลย อยู่ในสถานี yamagata ครับ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากลองก็มาลองกันได้นะครับ ผมว่าหมูเขาดีมากเลย อ่าวิธีจะมาร้านนี้ก็คือจากสถานีตรงออกมาฝั่งทางฝั่งโรงแรมไดว่านะครับ ไดว่ารอยเน็ตเนี่ย ตรงข้ามผมอะ่ะ ก็อยู่น่าจะอยู่ติดกันเลยอะ่ะ ดูจากแผนที่นะครับ โรงแรมน่าเพิ่งสร้างใหม่อ่ะเนี่ยเยี่ยมๆเลย อุณหภูมิห้าองศา แต่ว่ามีลมก็จะเย็นๆนิดนึงฮะ ใช่ไหม ไม่ใช่นะว่ะมันผับนี่ว่ะแต่ดูจากป้ายดูจากไอ้ Google บอกว่าอยู่ติดติดกับโรงแรม นี้เลย นี่ไง ใช่ไหมโยเนซาวะวีฟนี่ไงคุณ นี่ไง โทคิวะ น่าน่าจะอันนี้แหละ ใช่ เอ้ย เดี๋ยวนะ มันเปิดเก้าโมงทำไมในนั้นเราดูมาเปิดเจ็ดโมง
ใช่แต่นี่เป็นสิบโมงแล้วค่ะ
ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยว
แล้วมันคืออะไรสิบถึงสิบสิบเอ็ดถึงยี่สิบสองคืออะไรอะ
น่าจะเป็นอาหารกลางวัน
ที่เราเลือกมาร้านนี้เพราะว่าร้านนี้เปิด เจ็ดโมงนะครับ ตาม Google แล้วก็เดินมาไม่ไกลจากสถานีแค่ประมาณหนึ่งบล็อกถนนเนี่ยฮะ เวลาเปิดปิดก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเขาเปิดให้นั่งปิ้งย่าง สิบเอ็ดโมง เราก็เลยเข้าไปจองเอาไว้ครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมากินกัน
สรุปว่าข้อมูลที่เราดูมานั้น
ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่
แต่เจ็ดโมงคืออะไร
ใน Google บอกว่าเปิดเจ็ดโมง
เออ
แต่ว่าในนี้คือถ้าจะมากินปิ้งย่างต้องสิบเอ็ดโมง
ใช่แล้วก็แต่ว่ามีเนื้อมีอะไรเป็นแพ็คขายอ่ะขายตั้งแต่เก้าโมง
อ่า เออ ทีนี้เราก็เลยว่าจะไปเดินเล่นดูโรงแรมเก่าๆของเราหน่อย โรงแรมเก่าๆด้วยของเรา ไม่ใช่โรงแรมที่เราเคยพักครับ อยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวเดินตรงไปทางนู้นกัน บรรยากาศ หิมะมันตกไปแล้ว แล้วฝนก็ตกซ้ำอีกครับ ก็เป็นเละๆอย่างนี้แหละ ไปไปกันต่อ บรรยากาศเมือง yamagata นะครับ ช่วงกลางวัน ก็เงียบๆหน่อย ตอนเย็นก็คนเดินคึกคักใช้ได้นะแถวนี้ นี่ก็เป็นอีกร้านเนื้อหนึ่งเนี่ย นี่ภาษาอังกฤษเลย ก็คาดว่าจะเป็นโยเนซาวะเหมือนกันนั่นแหละเราเคยกินร้านนะฮะ ยากินิโกะ คิวามิ มันก็คิวามิเหมือนกันนี่หว่า แต่อันนี้ ใช่ไหมคุณ แต่เปิดห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน นี่ร้านนี้แหละที่เรา อีกร้านนึงที่เราตั้งใจมากินรอบนี้ ชื่อ ฮาตากะ ใช่ไหม นี่ไงน้ำดำ นี่แหละ
สำหรับราเมงน้ำดำของร้านนี้นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เราแบบใฝ่ฝันและเฝ้ารอเวลาที่จะกลับมามากครับ มันเป็นอะไรที่นัวมากๆเลย
เราจะมากินอันนี้แหละ yamagata ที่คิดถึงก็มีแค่นี้ฮะ ของกินนั่นแหละ ระหว่างรอ อ่า เวลา สิบเอ็ดโมงนะครับ เราก็เลยเดินกลับมาที่สถานีรถไฟ เพราะมันใกล้มากเลย เพื่อที่จะมาหารองเท้าให้คุณเอ๋ไปใส่ลุยหิมะ หลังจากออกจากที่นี่ก็ไม่ได้แล้วครับ ราคาแถมลดไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง ห้าพัน เยน แจ่มเลย
ห้าพันสาม
ห้าพันสาม
แล้วเขาบอกแท็กฟรีด้วย
แท็กฟรีด้วย
ใช่
ต้องขึ้นไปทำไหม
ไปที่ชั้นสองอะค่ะ
อ่าโอเคป่ะ ร้านนี้
Information
เออ เอาจริงๆนะ ของบนห้างเราเราดันรู้สึกว่าไม่แพงเนาะ
อืม
เออเขาพยายามแบบขายแบบราคา ราคาที่แตะถึงอะเนี่ย เนี่ย คุณพันหนึ่งร้อย
จริงเหรอ ลดอีกพันร้อยหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน หรือลดอีกพันร้อยเออ ใช่เหรอ เนี่ย sale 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 แบบ everything is sale จริงเหรอ
พันร้อยจริง
เออ เกินไป เฮ้ยผ้าดีด้วยอ่ะ ถูกมากอ่ะเนี่ย ตัวนี้สองร้อยกว่าบาท บ้าไปแล้ว ลงมาทำแท็กฟรีนะครับ ที่ชั้นล่าง ซึ่งเต็มไปด้วยของฝากของขายขนมเต็มไปหมดเลย ห้างเอสพาวครับ ตรงติดสถานีรถไฟ yamagata เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีตรงไหน
ไม่ได้ต้องห้าพันห้า
ส สรุปว่าต้องห้าพันห้า
เออเราก็เตรียมใจไม่ได้อยู่แล้วแหละ
เออ ก็ไม่เป็นไร
อืม
ถือว่าได้ในราคาถูกแล้ว
ไปไปกินเนื้อกัน
ไป กลับไปที่ร้านคืนครับ
สำหรับร้าน Yonezawa Gyu โทคิวะ เป็นร้านเนื้อ Yonezawa Wagyu ที่เก่าแก่ที่สุดในเขตโยเนซาวะ ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เนื้อ Yonezawa Wagyu ที่เสิร์ฟที่นี่ เจ้าของร้านรุ่นที่ห้าจะเป็นผู้ไปประมูลซื้อจากตลาดโดยตรง โดยกำหนดเงื่อนไขอย่างเข้มงวดด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นจำนวนวันที่เลี้ยง หมายถึงอายุของวัวนะครับ แล้วก็ความนุ่มของเนื้อ และระดับลายหินอ่อนเป็นต้น มีเพียงเนื้อที่ผ่านเงื่อนไขเท่านั้นที่จะนำมาเสิร์ฟที่ร้านนี้ และยังมีเมนูที่เป็นที่เลื่องลือก็คือโทคิวะซึเกะ เป็นการเอาเนื้อสะโพกหรือเนื้อสันนอกมาหมักกับกากสาเก ที่มีชื่อเสียงในโยเนซาวะที่ผสมกับเต้าเจี้ยวมิโซะท้องถิ่น กล่าวกันว่าเมื่อพระจักรพรรดิในยุคโชวะเสด็จมายังโยเนซาวะและได้เสวยเมนูนี้ ทั้งพระองค์และพระบรมวงศานุวงศ์ต่างก็ทรงตกตะลึงกับความอร่อยของเมนูกับแกล้มนี้มาก สัมผัสของเนื้อเหนียวนุ่มกลิ่นหอมของสาเกเล็กน้อยกับมิโซะจะหอมอบอวลไปทั่วทั้งปากในทุกคำเคี้ยว ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ มัทฉะ เจ พี ดอท คอม
เอาละครับ พร้อมแล้วฮะ ขออนุญาตจัดทรงก่อน อ่ะ โอเค เริ่มได้ เราจะเริ่มย่างจากเนื้อที่ลายไม่เยอะ ลายอย่างนี้ เป็นโยเนซาวะ บีฟ ต้องย่างเองนะครับ
ทำไมอ่ะ
ฮะ ที่รักจะได้สัมผัสประสบการณ์ในการย่างเนื้อ นะฮะ อยากกินแบบไหนก็ย่างเอง
อ่ะงั้นเอาอันนี้ก่อนเลย อันนี้ลายแบบ
นี่ทำไมติดล่ะ
ต้องมันแน่ๆเลย
เออ อืมเกลือเขาแปลกประหลาดดี
อะไรอ่ะ เอามา
เหมือนเกลือผสม ผสมกับเออโอเคผมชอบแบบนี้เขาบอกว่าให้ ลองจิ้มเกลือพริกไทยดูก่อนเนาะ
อืม เอาพริกไทย
เพราะฉะนั้น เราขออนุญาตใส่เป็นเกลือกับพริกไทยก่อนเพราะว่าเขามีเกลือแบบเกลือปรุงรสอะ เอาละครับลุย อืม ที่รัก ที่รัก อืม เนื้อดีเนื้อดี
เกลือนั้นกับเกลือนี้ต่างกันยังไง
ต่างกันเกลือหนึ่งปรุงรสเกลือหนึ่งไม่ปรุงรส แล้วก็เหมือนจะมี เอ่อ อะไรไม่รู้ว่าไว้โรยข้าวด้วย แปลกๆดีแล้วเดี๋ยวลองจิ้ม เกลือที่แบบเกลือปรุงรสนะฮะ อืมก็ถือว่าเป็นทีเด็ด
ไอ้
เราลองลูกเต๋าบ้าง เขารู้ที่รักชอบ
อะไร
หอมหอม กินไหม
อืม
กินแล้วกินแล้วเป็นไงบ้าง
อุ้ยดีเนื้อนุ่มละลายในปากมาก
อืม ดีเนาะ
ดี
แต่ว่าเราสำหรับเราเราคิดว่ากลิ่นมันน่าจะ มามากกว่านี้อันนี้มันไม่ค่อยมีกลิ่นเออ
เหรอ
ในเซตหนึ่งเนี่ยประกอบไปด้วย ข้าวสลัดมิโซะ
มิโซะ แล้วก็กิมจิ
กิมจิ ส่วนน้ำจิ้มสองอันนี้เป็นยังไงบ้าง
อันที่มีหัวไชเท้าขูดอะเปรี้ยว
อืมอืม
อีกอันหนึงจะเป็นแบบเค็มๆหวาน
อืม หรือต้องกินแบบใจเย็นมากอ่ะ เขาจะมีเกลือนะครับเป็นเกลืออันเนี้ย ก็รสชาติเหมือน เหมือนเกลือที่ผสมกับ รสดีไหม คล้ายๆอย่างนั้นน่ะแต่ว่าอร่อยดี เดี๋ยวเราจะลองซื้อกลับบ้านสักขวดไม่รู้ว่าประเทศไทยมีขายไหม
ๆถ้าไม่มีขายเราก็เอารสดีมาใส่เกลือเพิ่ม
เออเนาะ เฮ้ยนี่เนื้อ ลูกเต๋า เนื้อลูกเต๋าได้กลับมาแล้ว ได้กลับมาแล้วไม่ใช่เนื้อลูกเต๋าสุกแล้ว กินบ้าง อืมกัดแล้วแบบ
เป็นลูกเต๋า ที่เหมาะที่ควร
กัดแล้วมันบึ๊บเข้าไปอะคุณอืม
เหรอ
อร่อย จิ้มกับเกลือก็อร่อยแล้วอะ เนาะ อืมคือรัก
ดีเหรอ
ดีเลย แบบนี้เลย ดีไหม เนาะ ข้างในแบบ
คือลงให้ เรา รู้สึกว่ามันจะเหนียว
อืม ไม่เหนียวเนาะ
อืมปรากฏว่าไม่เหนียวเลย
อืมกัดเข้าไปเพื่อมันปึ๊บ
อืม
กับร้านที่เราเคยกินตรงนู้น เราว่าร้านนี้โอเคกว่าเนาะ
หรอ
อืม แต่ราคาก็สูงกว่าด้วยแหละ
อืม
ร้านนู้นถูกกว่า
ตรงนู้น ตรงนู้นจำไม่ได้ละเพราะสมัยนั้นไม่ค่อยกินเนื้อ
อืม ใช่ แล้วคือตอนนั้นหรือว่าเป็น ทุกร้านก็ไม่รู้นะที่ว่าจะต้อง จะต้องมีการแบบ บวกเพิ่มไปเฉพาะค่าของกินอะไรของเขาอะใช่ไหม
อืม
เออ
เป็นเหมือน service charge อะ
เออ แต่ว่าที่นี่ไม่มีทิปนะแต่มี service charge
แต่เขาก็แลก service charge เหล่านั้นมาด้วยของกินแบบกรุบกรุบกริบกริบ
ใช่ใช่
อืม
เลขที่ออกงวดนี้หมื่นเก้าพันแปด กินมาม่าได้ที่เตรียมมา นี่ก็คือ ป้ายราคา ผมหวังว่าทุกคนจะอ่านออก แต่ผมอ่านไม่ออกนะ
นี่เรากินอันนี้ อันนี้มั้ย
อืม
กับอันนี้มั้ยราคาราคาคืออันนี้กับอันเนี้ย
อืม อืม ถ้าถามว่าดีไหม ก็ดีแหละครับ ระดับมากินถึงนี่ แต่ถามว่าถูกปากเรา ที่สุดยัง เราเรายังมีในใจอยู่หนึ่งร้าน เนาะ ยังมีในใจอยู่หนึ่งร้านที่ ยังประทับใจอยู่ โอเค อ่ะ ที่รักหาข้อมูลมาว่าต้องกินซึนดะ
ถั่วและ
เออ คือน้ำถั่วแระ
ของ ของดีเซนไดแต่ว่ามากินที่ยามางาตะ
เออ มันคือตอนละแวกเดียวกันแหละเนาะ โอ้ยเขามีคีแคทด้วย นี่
รสชาติซึนดะเชค
เป็นไงบ้าง
ดูดไม่ขึ้น
เอา เป็นไงบ้างครับ พูดได้ไหม
<laughs>
<laughs>
คือแวบแรกเราได้ เราได้กลิ่นเราได้กลิ่นเขียวๆของถั่ว
เออ เออ แล้วยังไง
แล้วมันก็หวานหวานนมนม
เออ
แล้วว่ามันหวานไป
เออ เออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวลองบ้าง
อ่ะลองเถอะ
อ่ะ เดี๋ยวมาลองซึนดะกัน อืม ดูดไม่ขึ้น โอ้ แต่มัน อืม มันหวานมาก เกินจริงๆฮะ แต่ก็รสชาติก็เป็นถั่วแระ ถั่วแระที่นัวๆ มันเหมือนนมนัวๆ เหมือนนมข้นหวานที่มีกลิ่นถั่วแระหน่อยๆ เออ อย่างนี้ดีกว่า ประมาณนี้ฮะ น่าจะใกล้เคียงสุดแล้ว ก็อร่อยดีครับ ใครชอบก็มาลองกันดู แต่หวานหน่อยนะ อืม คือตรงนี้เนี่ย ของขายเยอะ ของแบบสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลย มัฟฟินอะไรอย่างเงี้ย ดูน่ากินเนาะ แต่ละอย่าง ใครที่แบบชอบพวก ชอบพวก ขนมของฝากเงี้ย ไม่มีของฝากก็มาลงนี้ฮะ อันนี้เป็นพวกของดองแล้วเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ โอ้ มันคือ ไอ้นั่นคุณอะคอนยักเกือ
หรอ
อืม
ไหน
นั่นอะในรูปในจอดูดิ
เขาต้มในน้ำซุปอะไรก็ไม่รู้เนี่ยประมาณอย่างเงี้ย
เออ
คือเราไปได้กินครั้งแรกอยู่ที่ ซาโอะ
เออ แต่คนที่นี่เขาชอบนะ คอนยากุอ่ะ
อืม
อืม อืม อันนี้คืออะไรอ่ะ ใส่ส้มตำอ่ะนะ <laughs> ถือไฟข้างบน คืออะไรอ่ะ ขนมปังหรือเต้าหู้
อุ้ย เหมือนต้มตำเลย
เออ ฉันก็ว่าใส่ส้มตำเหรอ ไม่ใช่เรามองรู้สึกคนเดียว คนไทยต้องมองรู้สึกเหมือนเรา แน่ๆเลย ก็ของขายเยอะอยู่นะครับ ยังมีอีกข้างล่างก็ยังมี นี่เป็นผักดอง
อืม
ลงมาดูชั้นหนึ่งกันครับ ชั้นหนึ่งเป็นแบบของคาวนะ มีของทอด แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย นี่ไงจูปิเตอร์
อ่า
อืม ก็เป็นร้านที่แบบอารมณ์เหมือน อ่า
ศูนย์รวมอาหารหลากหลาย
เออ จากหลายมุมโลก
อืม
เหมือนที่โอซาก้าคืออะไรนะ
เอาที่
เออ เหมือนร้านคาวดี้ฮะ เฮ้ย ขนมรังผึ้ง ขนมรังผึ้ง ไม่ นี่กาแฟ ของกินเยอะครับ มาสถานีนี้ไม่อด
แต่เราซื้อหมดมาแล้วนะ
ของกินเพียบเลย อดเพราะว่าเราเลือกไงวันนั้นอ่ะ อืม ลูกชิ้นไก่มัน มีปลา โอ้ย กุ้งทอดคุณ น่ากินเนาะ ของไข่เยอะมาก
อืม คือไม่ได้เยอะมากแต่เพราะมันคือพอดีเลยอะกำลังแบบไม่ได้เยอะเกินไปแต่ก็ไม่ขาด
เออ ใช่ใช่ต้องพูดอย่างนั้น ไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้เยอะเกินไป พอดีพอดี อ่ะ ได้มาอีกอย่างหนึ่ง ส้ม เราใช้ Google Translate นะครับ แปลเขาเขียนว่าแบบหวานมาก เป็นอะไรนู่นนี่นั่นแหละ เรา เราก็เลยซื้อซะเลย เดี๋ยวไปลองดูครับ
แต่ตอนนี้มีเวลาอีกแค่ห้านาทีรถจะออกจากกัน
จริงเหรอ ไป
เออ
หมดเออเลยเฮ้ย
เออ
สำหรับท่านที่รอรีวิวกินซันออนเซ็นนะครับ ผมขอเลื่อนไปเป็น อี พี หน้าจะได้รีวิวเต็มๆ แล้วก็เปิดดูแล้วได้ดูเลย ไม่ต้องรอดูท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวตัดกลับมาเป็นตอนเย็นของวันนั้นเลยครับ
ตอนนี้นะครับเรากลับมาที่เดิม ที่ที่เรามาเมื่อเช้าก็คือไปกินเนื้อทางฝั่งร้านเซเว่นเนาะ แล้วก็มาตรงนี้ฮะ โอ้โห แยกนี้ทำเหมือนแถวชิบูย่าป่ะ เออหรือชินจูกุ เออ ที่มีแมวมีอะไรอย่างเงี้ย เราทำดูดีนะ ป่ะ แล้วเราจะเดินไปกันต่อครับ เดินมาทางนี้ มันจะมีอยู่ร้านหนึ่งที่เราติดใจฝังใจตั้งแต่มาครั้งที่แล้ว กี่ปีแล้วก็ไม่รู้ คือมาครั้งที่แล้วเนี่ยกินร้านนี้อยู่สองรอบครับ ฝังใจมาก แล้วก็พูดถึงมาโดยตลอดว่าจะต้องกลับมากินอีกครั้งให้ได้ แล้วเข้าใจว่าทุกมันมีสาขา เข้าใจว่ามันมีสาขาที่อื่นด้วย แต่เราก็หาไม่จะ แต่เราก็หาไม่ได้ว่าเขามีที่ไหนบ้างเดี๋ยว เดี๋ยวต้องมีโอกาสต้องหาให้ได้ จะได้ไม่ต้องมาถึงนี่ ป้าเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นร้านไหน เย้
โอ้เมื่อเช้าเขามีป้ายอยู่หรอมั้งเนี่ยสี่ห้า
โอ้โห ตรงวันมากฮะ ไม่เปิด อดกินเลย เนี่ย ร้านนี้ ร้านนี้นะ ฮากาตานะกาฮามะ
สำหรับราเมงร้านนี้นะครับ ถือว่าเป็นราเมงร้านหนึ่งที่เราชอบมากที่สุดในญี่ปุ่นเลยครับ แล้วก็ส่วนสำคัญคือน้ำกระเทียมเจียวสีดำๆนั่นแหละครับ มันเพิ่มกลิ่นและรสชาติได้ดีมากเลย เราชอบมากเลยครับ ถ้ามาเที่ยว yamagata แล้วไม่รู้จะทานอะไร ให้ลองไปร้านนี้ดูนะครับ
เป็นราเมงฮากาตะราเมงอะค่ะ
เออ
ซึ่งมันมีรูปอันเนี้ยที่เราอยากกินก็คือ
เออเราเดี๋ยวเราอินเสิร์ต
ราเมงที่ใส่เต้า เอ่อ
น้ำมันกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวสีดำซึ่งจริงๆร้านอื่นก็มีนะรูปเนี้ยแต่ไปกินแล้วรู้สึกว่ามันมันยังไม่ได้รสชาติเหมือนร้านนี้ไง
มันมันไม่ใช่อ่ะ ใช่ ร้านนี้นัวมาก
โอ
ฮ่า
้
แม่นมากอ่ะ
เมื่อเช้ามาแล้วแต่อ่านป้ายนี้ไม่ออก
ใช่ ก็คง ตอนนี้อ่านออกเลย อ่ะ อดกินละ bye bye ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้มาอีกนะ หาอย่างอื่นกินรองท้องก่อนแล้วกัน
อ่าฮะ
อ่ะ สรุปว่าก็เดินย้อนกลับมาครับ มากินร้านนี้แหละ ข้าวหน้าเนื้อ ไป เดี๋ยวเข้าไปกินกัน ก็ร้านที่น่าจะทุกคนที่เคยมาญี่ปุ่นน่าจะเคยกินอะผมว่าเมืองไทยก็มีมั้งผมแน่ใจเพราะเราไม่ได้อยู่ในกรุงเทพก็เลยไม่แน่ใจว่า มีหรือเปล่า ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้อะก็
มัตสึยะไหม
อืมมัตสึยะ อืม ก็เป็นข้าวหน้าเนื้อครับ อร่อยนะร้านนี้ถือว่ารอดไปอีกมื้อฮะ ไม่ต้องชิมเลยมากแล้ว รู้อยู่แล้วว่าอร่อย เป็นราคาประหยัดด้วย ก็วันนี้อาจจะไม่มีอะไรแล้วก็ เดี๋ยวดูอีกทีนึงเผื่อไปถึงที่นู่นแล้วมีกิจกรรม ก่อนโบกมือลายามากาตะครับ คุณเอก็จัดของโปรดเข้ามาฮะ เราเพิ่งเห็นว่ามีแบบนี้ด้วย มันก็คือ
คอนอยาก
คอนยักคุ
อืม
นั่นเอง
เข้าไปถามเขาว่า ready to eat ไหม
เขาว่า
เขาก็ <laughs> อ่านให้ฟังอ่าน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 แล้วก็อ๋ออ๋อ
อืม
yes yes อ่าน
อ๋อ โอเค อ่ะ ถูกใจหลาย
จะดีไหม
ไม่รู้ดิ
แล้วถ้าดีจะทำไงวะ
<laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ ฉีกกินเลยไหมล่ะ
อืมมันจะหกนะ
อ่ะ โอเค
จะไม่กินละ
ถ้างั้นก็
เก็บไว้ก่อน
เออ ตามนั้นแหละ เซนไดอาจจะมีขายก็ได้ อ่ะ โบกมือลา ปิดคลิปวันนี้หน่อย
แล้ว
ไม่ได้เรื่องเลยเอา
จบไหม
เอาแบบเป็นเรื่องเป็นราวหน่อย
เอาอะไรอะ ทำไมอะปิดยังไงอะ
ก็วันนี้คงหมดแต่เพียงเท่านี้ครับ เพราะเรากลับไปถึงเซนไดก็ประมาณสี่ทุ่มกว่า แล้วก็เซนไดเงียบเร็วมากครับ สี่ทุ่ม สามทุ่มนี่เขาเงียบกันแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรให้เดินเที่ยวแล้วก็ พักผ่อนดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราแต่เช้า ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ อี พี ถัดไปน่าจะมีอะไร ให้ดูอีก ดีๆอยู่มั้ง นะฮะ ตามไปดูกันนะครับ ขอบคุณครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ของเมือง yamagata แล้วก็ใครที่รอดูกินซันออนเซ็นนะครับ อดใจรอกันสักนิดนึงนะครับ ผมกำลังจะตัดต่อให้ จะได้รีวิวกินซันออนเซ็นแบบเต็มๆเลย วิธีไปการเดินทางยังไง ไปรอที่ไหน อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าการจองรถบัสนั้น สำคัญมาก จะมีรอบที่ชัดเจนเลย ยังไงติดตามชม อี พี ถัดไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยครับ ขอบคุณครับ